สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมต้นนะครับจากต้นยูสคาร์ซอยเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A วันนี้มีรถสไตล์ SUV นะฮะรุ่นท็อปเครื่องเบนซินเข้าใหม่นะครับนั่นคือเจ้า HONDA CR-V 2.4 EL Auto 4 Wheel คันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยครับเพื่อนๆสีดำนะครับ หล่อๆเลยคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะฮะวันนี้ก็จับมาอัปเดตรีวิวเลยนะฮะ 2.4 EL Auto 4 Wheel นะครับเบนซินแท้ปี 2021 สีดำ Crystal Black Pearl นะครับคันนี้ นี่ครับราคาออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านอัพแน่นอน เดี๋ยวนี้ละเอียดราคานะครับผมจะทิ้งไว้ด้านท้ายคลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปขอดูข้อมูลได้ เรามารีวิวคันนี้กันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปเก็บงานต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับแจ้งรถเข้าใหม่กันก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปเบนซิน 7 ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมเป็นรุ่นท็อปเบนซิน 7 ที่นั่ง 2.4 EL Auto 4 Wheel Honda CR-V ก็เป็นสไตล์ SUV ที่น่าสนใจ หลายคนนะคะสอบถามกันมาเยอะมากรุ่นนี้ก็จะมาไวไปไวทั้งตัวเบนซินและก็ตัวดีเซลเลยนะฮะเข้ามาก็อยู่ไม่นานนะครับลูกค้าก็โอนจองกันแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตสภาพแรกเข้ายังไม่ได้เก็บงานใดๆเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยก็มารีวิวกันก่อนเลยไฟหน้าเป็น Full LED นะครับกระจังหน้าเป็นดำเงาตัดด้วยคิ้วโครเมียมตัวรถบอดี้เป็นสีดำนะครับสีดำ Crystal Black Pearl นะครับคันนี้นะสีดำ Crystal Black Pearl ล้อแม็กนะครับเป็นตัว Minor Change สวยงามล้อแม็กสีเทานะครับคันนี้นี่ครับสวยๆเลยเดี๋ยววนให้ดูรอบคันกันก่อนนะฮะสภาพแรกเข้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูรอบคันกันนี่ฮะ สภาพแรกเข้านะครับกล้อง Honda Lane Watch ต่างๆมีให้ครบเลยดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง นี่ครับวนให้ดูรอบคันกันก่อนนะฮะก่อนจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับนี่ครับ โฉมหน้าตานะครับ หน้าแล้วก็ท้ายของเจ้า Honda CR-V นะครับคันนี้ 2.4 EL Auto 4 Wheel 2021 ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 iVTEC นะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Auto 4 Wheel ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ากล้องถอย มีให้ครบเลยครับคุณผู้ชมครับกุญแจสำรองต่างๆก็มีให้ครบแล้วนะครับคันนี้ครับผม นี่ฮะสวยงามนะครับ เลขไมล์ใช้งานไปแสนนิดๆครับ110,000เองนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชม ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ากุญแจเป็นคีเรตนะครับแล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบเลยนะครับเป็นเบาะ3แถวแบบ7ที่นั่งนะครับคุณผู้ชม เป็น SUV สไตล์7ที่นั่งนะครับ ระบบแอร์นะครับมีแอร์เพดานให้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะหลังคาสวยภายในหรูหราตามแบบฉบับของ Honda CR-V นะครับ เบาะแถว3ก็สามารถพับได้นะครับคุณผู้ชมดึงตรงนี้นะฮะสามารถพับได้เลยนะครับ นี่ครับพับได้เลยนะครับ นี่ครับพับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของต่างๆนะครับ นี่ฮะล้อยางอะไหล่นะครับที่เก็บล้อยางอะไหล่ด้านล่างนะครับอยู่ครบเลยนะฮะ ตัวบุกันเสียงนะครับเดิมโรงงานนะครับตัวบุ นะครับกันเสียงเดิมโรงงานล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อยางอะไหล่เดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับโช้คต่างๆนะครับ ฝาท้ายเดิมโช้คเดิมนะครับนี่ครับฝาท้ายเดิมโรงงานโค้ดต่างๆก็เดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการถอดนะครับนี่ โช้คเดิมโรงงานไฟท้ายเป็น LED นะครับแบบ Light Guiding นะครับสวยงาม Diffusion ด้านหลังก็ตัดไปด้วยสีเทาเทาดำ นะเป็นคิ้วสีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีดำสวยงามนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับนี่ครับ สวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะฮะ กระบอกโช้คต่างๆนะฮะก็เดิมโรงงานนะครับโค้ดเดิมโรงงานหัวน็อตเดิมนะครับโครงสร้างด้านหลังเดิมนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์ตะเข็บรอยซีลต่างๆนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชมนะแรกเข้าเลย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปา เพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นก็จับมารีวิวอัปเดตให้กับ คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนเลยนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับสภาพแรกเข้านะครับคันนี้ รายละเอียดราคาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับหรือว่าใครที่นะครับดูรีวิวแล้วสนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครดูรีวิวจบแล้วก็สามารถเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับดูรายละเอียดราคาแล้วก็ช่องทางการติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับด้านหลังเดิมๆนะ กระจกบานหลังนะฮะตัวไล่ฝ้า โค้ดเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบเลยนะครับกระจกฟิล์มเป็นลามิน่านะครับคุณผู้ชมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยจากเจ้าของเดิมเป็นฟิล์มลามิน่านะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับสะดวกง่ายนะครับ นี่ครับกล้องถอยมีให้ครบเลยโลโก้ต่างอยู่ครบนะสีดำคันนี้สวยเลยนะฮะสีดำไฟท้ายสวยนี่ครับ ไฟท้าย LED นะครับสวยงาม Auto 4 Wheel นะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเบนซินรุ่นท็อป 2.4 EL Auto 4 Wheel นี่ครับ Honda CR-V นะครับคันนี้ สวยงามเลยนะฮะหลังคาเดิมโรงงานนะครับสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3 LED นะครับสวยงามดีไซน์สวย ตัวรับสัญญาณนะครับเป็นครีบฉลามแล้ว shark fin หลังคาเดิมโรงงานมาครบเลยครับผม นี่ครับ โค้ดเดิมโรงงานนะครับโค้ดเดิมโรงงานกระจกเดิมโรงงานคิ้วเส้นคาดเป็นคิ้วโครเมียมเดิมโรงงานโลโก้เป็นโครเมียมเนี่ยฮะเดิมโรงงานเลย นี่ครับใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ โทรเข้ามาได้เลยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานสวยๆนะครับนี่ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับใส่จุ๊บมาให้ RR นี่ครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับล้อแม็กจะเป็นร่องเทา น็อต5รูนะครับร่องเทาน็อต5รูนะครับจะมีคิ้วปัด เงานะครับเส้นสายดีไซน์สวยงามนะครับตัวล้อแม็กนะครับสียางจะเป็น235นะครับ235 R10 60 235/60 R18 นะครับแม็ก18 นิ้วนะครับคุณผู้ชม แม็กเดิมไม่มีรอยเบียดนะครับ รัดมาด้วยนะครับยางดันลอปนะครับ 235/60 R18 ยางนะครับได้ยางใหม่ด้วยนะครับเป็นปี 2023 4 เส้นเลยนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยาง นี่ครับยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ครับ เดือน 4 สัปดาห์ที่ 4 นะครับ สัปดาห์ที่ 4 นะครับปี 2023 นี่ครับ ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะฮะนี่ครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางเป็นยางดันลอปแกนเทคนะครับ 235/60 R18 นะครับ4 เส้นเลย บริเวณประตูนะครับจะมีเฟรมกาบค่าประตูหรือคิ้วกันกระแทกนะครับ ซ้ายขวาให้ครบเลยนะฮะ diffusion ตรงด้านใต้นะครับจะเป็นดำตัดด้วยคิ้วโครเมียม นี่ครับมือจับก็จะเป็นสีดำนะครับสีเดียวกับรถเลยนะครับขอบคิ้ว ตัวยางรีดน้ำฝนจะใส่เป็นขอบคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะครับนี่ครับ ทั้งบนและก็ล่างเลยนะครับนี่ฮะ ขอบคิ้วกระจกนะครับขอบคิ้วยางรีดน้ำฝนใส่โครเมียมมาให้ทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็ตัวโค้ด Honda เดิมๆโรงงานเสา A เสา B เป็นดำด้านสวยงาม นี่ครับฟิล์มคันนี้ติดฟิล์มประหลอดมานะดูเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ โค้ดกระจกเดิมโรงงานทุกบานเลย ไม่มีการเปลี่ยนนะครับนี่ครับกระจกเดิมโรงงานทุกบานเลยนะฮะคิ้วเส้นสายโครเมียม นะทั้งกรอบเลย นะทั้งบนและล่างยาวมานะครับ ด้านซ้ายด้านขวากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ให้นะครับแล้วก็มีกล้อง Honda Lane Watch อยู่ฝั่งซ้าย นี่ครับแต่ว่าคันนี้จะไม่มีตัว Blind Spot ให้นะ Blind Spot ไม่ได้ใส่มานะครับ นี่ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานไม่มีรอยเบียดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสวยๆเลยนะฮะ ยางดันลอปแกนเทคนะครับปี 2023 นะ4เส้นนะ กระจกหน้านะครับบานใหญ่ เดิมโรงงานเช่นกัน นี่ครับจะเห็นว่ามีพวกคราบมันลงแมลงอยู่นะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยไฟหน้าเป็น Full LED นะ Daytime LED ไฟตัดหมอก LED นะฮะเป็นระบบ LED เต็มระบบสำหรับตัวไฟหน้านะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟ ส่องสว่างไฟตัดหมอกต่างๆก็เป็นแบบ Full LED เลยนะฮะกระจังหน้าเหมือนจะมี2ตอนด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับตัดเป็นด้วยคิ้วโครเมียมแล้วก็ตัวคาดไปด้วยสีเทา นะให้ความสปอร์ตด้วยดำเงานะครับกระจังหน้าสวยงามไฟหน้าเป็น Full LED เต็มระบบเลยนะครับ นี่ฮะบริเวณฝากระโปรงก็จะมี curve นะครับแบบนี้นะฮะเหมือนมีมัดกล้ามขึ้นมานะทำให้รถได้ดูใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้นกว่าเดิมนะฮะ นี่ครับ Honda CR-V รุ่น 2.4 EL Auto 4 Wheel นะครับเป็นตัวเบนซิน 7 ที่นั่งนะครับรุ่นท็อปเบนซิน 7 ที่นั่งนะครับคันนี้รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับเลขไมล์วิ่งไป 110,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สวยๆแบบนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ นี่ครับยางใหม่4เส้นด้วยนะครับปี 2023 4 เส้นเลย นะครับดูภายนอกกันไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระจกนะครับบานซ้ายจะเป็นตัว Honda Lane Watch ตรงนี้นะครับ นี่ครับ Honda Lane Watch นะครับผมกระจกจะมีรอยพวกคราบแมลงอยู่นะล้างทำความสะอาดก็เรียบร้อยนะครับกระจกบานหน้านะครับโค้ดเดิมโรงงานนะครับให้ดูกระจกกันก่อนนะ นี่ครับโค้ดเดิมโรงงานหมดทุกบานเลยนะฮะเมื่อสักครู่ให้ดูบานขวาไปแล้วมาดูบานซ้ายกัน บานหน้าแล้วก็บานซ้ายนี่ครับโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับเสา A เสา B ดำด้านนะครับคิ้วโครเมียมนะครับ นี่ครับทั้งกรอบบนและกรอบล่างตัวกระจกตัวยางรีดน้ำฝนต่างๆนะครับ เดิมโรงงานอยู่หมดเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ สวยงาม เครื่องยนต์เป็นเบนซินนะครับ 2.4 เบนซิน iVTEC นี่ครับ ด้านหลังนะครับภายในนะครับเบาะ3แถว7ที่นั่งเบาะหนังทรงสปอร์ต นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ต body ก็จะเหมือนกับตัวดีเซลทุกอย่างเลยนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับนี่ครับ ประตูด้านหลังนะครับสามารถเปิดได้กว้างนะครับนี่ครับ กลางตั้งชันแบบนี้เลยนะฮะองศาตั้งนี้เลยคือขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ แผงประตูก็จะแปะมาด้วยเฟรมลายไม้นะครับนี่ครับสวยงาม แล้วก็ตัวสีเงินเมทัลลิกนะครับ ออกเงินเทาๆสวยงาม เบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับนี่ฮะ เบาะเดิมโรงงานนะครับตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นรุ่นท็อปของตัวเบนซินนะฮะท็อป 7 ที่นั่งเบนซินก็จะให้ตัว หลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นหลังคาซันรูฟนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งแอร์หลังมีนะครับ มีแอร์หลังนะครับแล้วก็มีแอร์เพดานนะครับสำหรับเบาะแถวที่ 2 ที่ 3 ไม่ต้องกลัวร้อน ไฟส่องสว่างก็จะเป็น LED นะฮะมีหลังคาซันรูฟให้ครบเลย นะเพิ่มความสว่าง นะเวลาขับกลางคืนเนี่ยเปิดหลังคาก็ได้สว่างได้ feel นะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ นี่ครับที่พักแขนนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับผมนี่ครับเบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้นะครับ นี่คือคอนโซลด้านหลังนะรถสภาพเดิมๆแรกเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดครับคุณผู้ชม ก็จับมาอัปเดตรีวิวกันก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ เบาะไฟฟ้าให้มาคู่หน้านะครับ2ตัวนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า2ตัว นี่ครับ แอร์แบ็กต่างๆ อยู่ครบหมดเบาะสวยเดิมโรงงานนะครับ ตัวเบาะไม่มีขาดนะครับ ทุกตัวเดิมโรงงานไม่มีขาดไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ไซส์แอร์แบ็กอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ จะเป็นคิ้วลายไม้มีที่วางแก้วน้ำนะครับ2แก้ว แล้วก็จะมีถาดเก็บของต่างๆ ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะนี่ครับสามารถเลื่อนได้ แล้วก็มีหลุมด้านในเพื่อเก็บของได้ด้วยเป็นเก๊ะเก็บของด้านบนก็จะเปิดตรงนี้ได้นะครับ เป็นที่วางแขนได้ด้วย แล้วก็มีตัว power outlet นะครับนี่ครับ เป็นแบบว่า wireless charger นะครับคันนี้วางโทรศัพท์แบบไร้สาย สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ รุ่นที่รองรับนะครับ USB นะครับ AUX นะครับ มีโหมด X มีโหมด Econ นะครับประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติมีเบรกมือไฟฟ้า มีเบรกโฮให้ด้วยนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็จอเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมระบบนำทางกล้องถอยต่างๆ Honda Lane Watch ใส่มาให้ครบเลย แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะให้มาครบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ต่างๆ ก็ให้มาครบเลยนะสวยงาม กระจกนะครับเป็น ออโต้ไฟฟ้าทุกบานเลยนะครับ4บานนะครับขึ้นลงออโต้ไฟฟ้าทุกบาน แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับจะบุนุ่มมาตรงนี้นะคล้ายๆบุนุ่มนะ มีการเลียนแบบเดินตั้งเส้นด้ายตะเข็บแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคิ้วสีดำ แล้วก็แปะไปด้วยลายไม้สวยงามนะครับ นี่ฮะ เก๊ะนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนี่ฮะ คู่มือการใช้งานนะครับ นี่ครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ book service ต่างๆนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับคุณผู้ชม ไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขไมล์เดิมนะฮะ110,000กว่าโลนะครับตอนนี้ ไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งขวากันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะ แผ่นเพจนะครับ เดิมโรงงานนะครับ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับน็อตกาบประตูเดิมๆเลย นี่ฮะน็อตกาบประตูเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมด เม็ดองเม็ดอาร์คมาดึงได้นะครับ ดูได้ทุกบาน การันตีรถสวยโครงสร้างเดิมสภาพแรกเข้านะครับ Honda CR-V รุ่นท็อปเบนซิน 7 ที่นั่ง 2.4 EL Auto 4 Wheel สีดำ นะครับ สวยมากคันนี้นะฮะสีดำนะครับ ชื่อของตัวสีเขาจะเป็นตัว Crystal Black นะครับ สีดำ Crystal Black Pearl นะครับ Crystal Black Pearl สวยงาม ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 2021 Honda CR-V คันนี้ นี่ครับพวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับ multifunction Cruise Control ต่างๆ ปุ่ม Engine Start นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ สามารถเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าบริเวณฝั่งคนขับได้ด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะพิเศษให้ตัวคนขับก็จะมีตัวดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะ นี่ครับแผงประตูนะครับ ก็จะมีตัว กระจกไฟฟ้าเป็น All Auto ทุกบานนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็มีตัว Memory จดจำตำแหน่งเบาะนะครับเซตได้2ตำแหน่งนะครับนี่ฮะ ครบเลยนะครับแปะคิ้วลายไม้มาสวยงามมือจับเป็นสีเทาเมทัลลิกสวยงามนะครับ นี่ครับ tweeter ต่างอยู่ครบหมดนะครับลำโพงนะครับ Honda Lane Watch มีให้นะครับนี่ครับ สามารถเปิดกล้องดูได้ด้วยนะครับมุมอับสายตาด้านซ้าย นี่ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจนะครับ สอบถาม เพิ่มเติมมาให้เลยนะฮะคันนี้เขาใส่ตัววัดเกจมาให้ด้วยนะบอกค่าแบตเตอรี่ต่างๆบอกอุณหภูมิต่างๆมาให้ครบเลยนี่ฮะ ตัววัดมาให้ด้วยนะครับจากเจ้าของเดิมใส่มาให้ หลังคาเป็นซันรูฟนะครับ บริเวณแผงควบคุมจะอยู่บริเวณตรงกระจกมองหลังตรงนี้นะครับนี่ครับแผงควบคุม ซันรูฟ นะครับได้หลังคาซันรูฟด้วยคันนี้นะครับรุ่นท็อปเบนซิน7ที่นั่งนะครับคุณผู้ชม รุ่นท็อปเบนซิน7ที่นั่งนะครับ 2.4 EL Auto 4 Wheel ท็อปสุด 7 ที่นั่งในเครื่องเบนซินนะครับคันนี้ปี 2021 เลขไมล์ 110,000 นะครับใครสนใจ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหรือโทรติดต่อที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะคุณผู้ชม โทรเข้ามาได้เลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับรถมาไวไปไวแน่นอนโดยเฉพาะ Honda CR-V ที่เป็นโฉมนี้ นะปี 2021 แท้นะครับ จดทะเบียนเดือนมีนานะครับ31มีนา64นะครับคริสต์ศักราช 2021 นะครับคันนี้ปี 21 แท้นะครับ ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้ผมมารีวิวตั้งแต่ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับนี่ฮะ ก็ให้เห็นแบบสดๆกันเลยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อๆนะฮะ ก็จะมีปรับสภาพเก็บงานนะครับขัดสีผิวนะครับเป็นถังน้ำมันเครื่องสปาภายในภายนอกปกติรถมือสองทั่วไปเลยนะครับ เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับตัวหน้าปัดหน้าจอต่างๆนะครับ นี่ฮะ หน้าปัดหน้าจอต่างๆ นี่ครับ 116,000 โลนะครับคุณผู้ชม เลขไมล์นะฮะนี่ครับเวลาเราเพิ่มเสียง volume ลด volume นะฮะก็จะไปแสดงที่ตัวหน้าจอนะครับผมได้ด้วยนะครับ ตัวจอก็เป็น touch screen นะครับคุณผู้ชมนี่ครับจอ touch screen นะมีตัว map แผนที่ต่างๆครบเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับ map แผนที่ต่างๆมีให้ครบเลยนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องเบนซิน นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องเบนซินนะครับ 2.4 EL Auto 4 Wheel นะครับรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างนะครับเลขไมล์ใช้งานไป 116,959 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 15 นะครับพฤษภาคมนะฮะนี่ครับ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะฮะตัวเข็มไมล์นะครับมาตรวัดต่างๆก็เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ power outlet นะครับเป็นตัว wireless charger มีให้นะครับวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตได้มีรีโมทให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ มีปรับตำแหน่งเบาะนะครับปรับเซตค่าตำแหน่งเบาะนะครับเซตได้2ตำแหน่งนะครับนี่ฮะ สวยงามพวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับ multifunction ครบครันเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็กดที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะก็แสดงตัว นี่ครับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับร้านกาแฟโหมดการขับขี่นะครับเปิดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ต่างๆนี่ครับก็ปรับได้ที่ตัวเลขไมล์ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะมี cruise control ตั้งค่าล็อกความเร็วด้วยนะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับแล้วก็มีกล้องถอย นะครับกล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับปรับได้3มุมมองก็เอามือจิ้มไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ แบบเลนส์วายนะครับมุมตรงแล้วก็มุมแบบกระชั้นชิดมุมแคบนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัว Honda Lane Watch นะครับคันนี้เวลาเราตบไฟเลี้ยว นะฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับตัว Honda Lane Watch ก็ทำงานนะครับนี่ครับจะเป็นกล้องให้เราออโต้ให้เราเลยนะครับนี่ครับเอาไว้มองมุมอับสายตานะครับด้านซ้ายนะครับเพราะว่าพวงมาลัยอยู่ด้านขวามุมอับสายตาอยู่ด้านซ้าย มีรถมีสิ่งกีดขวางหรือว่าเราจะปาดจะเลี้ยวต่างๆจะเปลี่ยนเลนต่างๆนะครับเวลาเราตบไฟเลี้ยวเนี่ย Honda Lane Watch จะทำงานนะครับหรือเรากดก็ได้นะครับกดที่กัวก้านไฟเลี้ยวนะครับจะมีปุ่มกดอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับกดทีเดียวนะฮะแล้วก็กลับคืนค่ามาเป็นหน้าจอปกตินะครับสวยงามคันนี้นะฮะ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ Climate ด้วยนะฮะนี่ครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ Climate นะฮะสามารถปรับได้ที่หน้าจอนี่ครับ ปรับได้หน้าจอปรับโหมดต่างๆนะครับ2เท้าลงเท้า2โหมดรองเท้าอย่างเดียวระบายอากาศต่างๆ on off ได้หมดเลยนะฮะเป็น Air Climate ปรับที่หน้าจอได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ ก็ถือว่าให้ออปชั่นมาครบเลยนะฮะจัดเต็มสำหรับ Honda CR-V นะครับรุ่นท็อปเบนซิน 7 ที่นั่งคันนี้ 2.4 EL Auto 4 Wheel ปี 2021 เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปเท่านี้นะครับ Book Service มีครบ Power ตัวเอกสารต่างๆมีครบเช็คศูนย์ทุกคันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองตัดแสงออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี่ครับหลังคาซันรูฟกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเราเปิดม่านก่อนเลยนี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เปิดม่านฟึบออกมาแบบนี้นะครับก็เวลาขับกลางคืนเนี่ยไม่ร้อนนะครับช่วงนี้ก็เพิ่มแสงสว่างได้นะครับคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าตอนกลางวันเมืองไทยบ้านเราจะร้อนหน่อยเอาไว้แบบชมบรรยากาศ ชมหมอกบรรยากาศหน้าหนาวนะครับนี่ฮะต้องการแสงก็เปิดเฉพาะม่านอย่างเดียวนะให้แสงเข้ามาหลังคาแก้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าต้องการรับลม ก็เปิดไปเลยแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับ เปิดได้สุดด้วยนะครับคันนี้นะ สุดแค่นี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ สุดแล้วนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะฮะนี่ครับหลังคา ซันรูฟนะครับนี่ฮะ ต้องการรับแสงอย่างเดียวก็ปิดหลังคานะเป็นหลังคาแก้วนะหลังคาเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนนะนี่ครับโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ครับก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสว่างนะ นี่ครับ ขับกลางคืนได้สว่างเลยนะฮะกลางวันก็ได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยบรรยากาศครึ้มๆแบบนี้นะครับผมเปิดหลังคานะครับบรรยากาศครึ้มๆแบบนี้เปิดหลังคาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะแต่ถ้าแดดออกๆนะฮะแดดจัดๆเราก็ปิดม่านไปซะ นี่ครับสะดวกสบาย นี่ครับปิดม่านไปเลยนะฮะหลังคาไม่ต้องกลัวรั่วนะครับเพราะว่าหลังคานี้นะครับ มีวารันตีอยู่แล้วนะครับของตัวรถนะครับผมนี่ฮะแล้วก็เป็นหลังคาเดิมโรงงานด้วยนะครับโค้ดเดิมโรงงานนะที่เขาใส่ออปชั่นมาให้เป็นหลังคาซันรูฟนะ ได้ออปชั่นเต็มๆไปแบบนี้เดี๋ยวราคาเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับไม่มีแล้วมีเข้ามาแค่นี้คันนี้คันเดียวก่อนหน้านี้ก็คือขายหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวดีเซลนะฮะตัวเบนซินนะครับ5ที่นั่งนะก็มีเบนซินตัวท็อปคันนี้มา7ที่นั่งเนี่ยถือว่าหายากนะครับ 2.4 EL Auto 4 Wheel ท็อปสุดเบนซิน7ที่นั่งนะครับใครสนใจติดต่อด่วนเลยเลขไมล์ก็ 110,000 นะครับปี 2021 แท้นะครับคันนี้นะ สีดำนะครับ สีดำ Miracle Black Pearl นะครับ สวยงามเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะปิดท้ายกันนะครับนี่ฮะ ฝาถังน้ำมันเปิดไฟหน้าไฟท้ายให้ดูกันด้วยนะให้ดูกันครบๆเลยนะฮะระบบไฟต่างๆนะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆนะฮะนี่ฮะเราเปิดให้ดูกัน นี่ครับคุณผู้ชมไฟท้ายก็สวยนะฮะเป็นเส้นสาย LED แบบนี้นะฮะเรียกว่าไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ นี่ครับสวยงามหรูหรา ท็อปสุดแล้วคันนี้นะครับเครื่องเบนซิน7ที่นั่งรุ่นท็อปสุด ได้หลังคาซันรูฟมาด้วยนะครับออปชั่นต่างๆก็ให้มาแบบครบเลย นี่ครับรูปลักษณ์ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ตามแบบฉบับของ Honda CR-V นะครับ เชื้อเพลิงนะครับรองรับน้ำมันนะครับอะไรบ้างนะครับนี่ฮะ แก๊สโซฮอล์91นะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์91จนถึง E85 เลยนะครับนี่ฮะ ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม หลังคาสวยนะครับหลังคาแก้วซันรูฟนะครับคันนี้ นี่ครับภายนอกภายในก็สภาพเดิมๆก่อนเก็บงานก่อนล้างทำความสะอาดนะครับก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้นะสวยมากนะครับยังไม่ได้มีการอัปเดตนะ ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะฮะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ก็อัปเดตวันนี้เลยนะสภาพเดิมๆสดๆกันเลยนะฮะยังไม่ต้องล้างนะครับก็ให้เห็นสภาพเดิมๆ สภาพจริงๆนะครับที่เราเข้ามานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำก็จะมีเก็บงานทำความสะอาดขัดคราบขี้ไคลขัดคราบแมลงต่างๆริ้วรอยพวกสะเก็ดหินก็มีบ้างนิดหน่อยนะแต่รับประกันโครงสร้างเดิมเราดูแลให้เรื่องของความสวยงามความเรียบร้อยคันนี้นะครับนี่ฮะไฟหน้าเป็น Full LED เต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็น LED เต็มระบบเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูสดๆกันเลยนะ นี่ฮะ ท็อปสุดเบนซินนะครับคันนี้7ที่นั่ง นี่จะเห็นว่าห้องเครื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการล้างเลยนะฮะนี่คือสภาพห้องเครื่องเดิมๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับสภาพห้องเครื่องเดิมๆโครงสร้างเครื่องยนต์นะครับ ฝากระโปรงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ไม่เคยมีการถอดนะครับ QR code แผ่นกันความร้อนต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะเบ้าโช้คต่างๆสวยเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับเครื่องเดิมๆนะฮะให้ดูแบบสดๆสภาพเรียวๆยังไม่ต้องล้างนี่ครับเบ้าโช้คต่างๆเดิมๆนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามนะครับคันนี้นะครับเครื่องเดิมโรงงานแล้วก็เครื่องไม่มีเยิ้มด้วยนะฮะซีลเครื่องไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นะฮะเลขห้องเครื่องต่างๆนะครับอยู่เดิมครบหมดเลยนะครับ Earth Dream เทคโนโลยี iVTEC นะครับเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวจะไปทำการสปาล้าง นะชงใหม่นะครับ อัปเดตเพิ่มเติมกันใครสนใจคันนี้รีบจองไว้ก่อนไม่จองอาจจะไม่ทันนะราคาผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแต่อยากถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ฝากเจ้า HONDA CR-V เข้าใหม่คันนี้ไว้ด้วยใครสนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ 2.4 EL Auto 4 Wheel เป็นท็อปสุดรุ่นเบนซิน7ที่นั่งนะสีดำ Miracle Black Pearl นะครับคันนี้สวยมากๆเลย นี่ครับใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับต้นยูสคาร์ศูนย์รวมยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A เสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพสวัสดีครับ